เหนียวไปไหนอะ
กลุ่มเราขาดใคร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนก
มึงรอให้ตำรวจช่วยเลยโทนี่อ่ะ
ขาดใครนะ
กลุ่มเราแป๊บนึงครับพี่
ครบปะเกียร์อยู่นี่
เหนียวหายวะ
ขาดพี่เกียร์คนหนึ่ง
เกียร์อยู่นี่
ข้างหลังเกียร์อยู่ข้างหลัง
อ๋อก็น่าก็น่าจะครบครับพี่พอตีก็อยู่
พี่ก็พี่พิมพ์เบอร์พี่โทรลงข้อความ
ใคร
ว่าโดนคาเท้าอ่ะเดี๋ยว
พี่คุณพี่
ขาดคุณ
คนคนไปหยิบของ
เฮ้ยเป้ใครวะ
ขาดใครขาดใครกลุ่มเบลลี่ครบ
ทองอยู่แต่มันมาไม่ได้
ขาดขาดใครนะ
ทองอยู่
พี่เลียงพี่เลียงคน
เรื่องอ๋อเรื่องโอเคกลุ่มนี้ขาดใคร
ครบครับไอ้ทองแต่ไอ้ทองยังมารวมไม่ได้
กลุ่มนี้ขาดใครหลงคนเดียวปะ
ใช่พี่
หลงกับอ๋อโทนี่โดนไปใช่ปะถ้าว่าตอนนี้โทนี่ทองที่ยังมารวมไม่ได้สองคน
เฮ้ยน้อยจัด
รอได้แต่เพิ่งมาแต่โดมมีเวลา
ใช่ใช่ใช่รอได้รอได้รอได้มีเวลา
บอกไปแล้วบอกตำรวจไปแล้ว
เรานี้เม้มเม้มแล้วจบจบ
ไอเหนียวเมื่อกี้มึงหลุดเหรอ
หลุดเพื่อนแคท
กูว่าได้เหี้ยชุบไม่ขึ้นไอสัตว์มึงก็อุ้มศพ
ไม่ไม่อย่าพึ่ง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 
ไม่แต่เมื่อกี้แผงหลัง มีดอยู่ดีมีดไม้โผล่มาไงกันว้ามาว้ามาไงกันวะกูว่ากูอยู่หลังสุดแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รีเซ็ตหลังสุดเหรอ
เมื่อกี้มันมีคนในนี่แยกแยกไปด้านหน้าไกลเกิน
เก้าแปดหก
หน้ากับหลังมันห่างกันสัตว์เลย
มึงดันกันมึงดันกัน
ใช่ใช่ใช่
ดันดันกันไม่เฮียไกลไกลเฮียมึงดันไปนู่นเลยแบบข้างคุกเลยอ่ะ
ไม่ก็ถึงบอกว่าเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เว้ยคือมึงลืมหน้ากระดานที่เราเล่นไปแล้วอะเข้าใจปะคือถ้าเกิดว่ามึงเห็นว่าเพื่อนเพื่อนโดนเอาไปอะคือเข้าใจเว้ยว่ามึงพยายามจะฝ่าไปช่วยอะมันมีเซตชุบอยู่แล้วเว้ยปล่อยให้เป็นหน้าที่มันดิวะเข้าใจว่ามึงมึงมึงทุกคนมันมี point ของมันอยู่แล้วอะมึงเข้าใจว่าเมื่อกี้มันตายหมดแล้วอะไอ้เหี้ยแต่คือว่ามึงปล่อยให้มันกลับมาชุบได้อะเลยบอกว่ามึงต้องเล่นหน้ากระดานกันเว้ยคือเราเล่นเราคุยกันแล้วว่าเราจะเล่นหน้ากระดานคือหน้ากระดานเว้ยมึงไม่มีเหตุผลที่มึงต้องวิ่งไปเลยเพราะมันต้องวิ่งมาหามึงอยู่แล้วอะส่วนเซตชุบมันวิ่งหน้าที่ไปเอาเพื่อนมันเพื่อนเราอยู่แล้วอะ
แต่น้ำตาล
แล้วซึ่งเซตชุบอะเราวางไว้แล้วเรามีตั้งไอ้เหี้ยเรามีตั้งแปดคนไอ้เหี้ยมึงว่าพวกมันจะเอากลับมาไม่ได้เหรอวะมึงมึงต้องไว้ใจพวกมันดิไอ้เหี้ยปืนก็มีส่งช่วยพวกมันอยู่แล้วไอ้เหี้ยปืนก็มีสี่คนช่วยพวกมันมันจะเอากลับมาไม่ได้ได้ไงมึงต้องเล่นหน้ากระดานเว้ยอย่าอย่าฝืนไหลออกไปเว้ยพอมึงไหลออกไปปุ๊บอะมันกลายว่าขบวนเราก็เสียเว้ยแล้วพอขบวนเสียมันก็จะเป็นแบบนี้แหละไอ้เหี้ยมันตายอยู่หลังไฟเราเกือบยี่สิบคนแล้วนะเว้ยแต่กลายว่าเราพลิกกลับมาแพ้อะเพราะว่าเราไม่ยอมเล่นหน้ากระดานเว้ยเราไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมคาตรงกลางไว้อะแต่เราจะดันเข้าไปหามันอะมันก็ยิ่งเสียเปรียบดิเพราะว่าไอ้เหี้ยช่องว่างตรงตรงที่มึงตีกับมันที่กูบอกไปแล้วว่าถ้ามึงดันไปสุดอะมันจะเกิดช่องว่างตรงกลางเนี่ยมันคือแบบนี้แหละมึงเห็นหรือยังล่ะว่าพอมึงดันไปสุดแล้วอะมันเกิดช่องว่างแล้วมันเป็นยังไงข้างหลังมันเคลียร์ไม่ไหวหรอกมันเยอะมันมันวิ่งฝ่าเข้ามาเลย
แล้วก็นี่ด้วยข้ามเพื่อนพี่มันข้ามกันข้ามกันเกินไปมึงข้ามทะลุไปเลยไม่สนใจเพื่อนด้านหลังเลย
เอ็มพีวางดีปืนขวามันฟรีมาก
อย่างอย่างเฮียเปรมนอนเนี่ยเฮียมึงข้ามกันหมดกูต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ในวอลโฟกัสไว้บังเพราะกูช่วยยิงละลายเกาะออกไปไปไปอยู่ไปอยู่ไว้ไอ้พวกไอ้พวกซ้ายขวา
เมื่อกี้หน้าคุกมันยิงฟรีพี่
ภาพที่คือมัน
สี่สี่ห้าตัว
จอดอยู่กับที่เลยมันยิงเลยเพื่อนวันสองนาทีได้ เพราะว่ากูวิ่งขึ้นหน้าไฟไปกับ
ถ้างั้นก็ต้องก็ก็ก็เราก็ต้องวาง อี เอ็ม พี ให้มันครอบไง
ปืนสี่มันไม่ได้เล่นนะเว้ยพี่ไฟเมื่อกี้
เออเพราะถ้าผมมีปืนเหมือนมันมีปืนที่อุ้มเพื่อนเราอยู่อยู่ซ้ายสองคนกับขวาสองคน
มันมันมีรถรถรถคันนึงเลยจอดนี่แบบยิงอยู่ชิวๆเลย
ฝั่งฝั่ง
พี่เฉินมันมันมันแก้มาอย่างงี้พี่เฉินมันมันเอาปืนอะไว้แผงหลังแล้วไม่มีคนกันปืนเลยคือมันอะเอาโถมทะลุเข้าหมดเลยเว้ยพี่
ก็ถึงบอกว่า
ค่อยๆถอย
ไม่รู้รู้คือเข้าใจว่ามันภาพที่เห็นนะมึงมึงเข้าใจไหมว่า
ภ
ถ้าเกิดเรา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 แพ้เราสู้มันไม่ได้จริงอะภาพมันจะไม่ใช่แบบนี้เว้ยแต่นี่คือมึงฆ่ามันมันจะหมดอยู่แล้วอะแต่แค่ว่ามึงดันไปสุดจนเกินไปแค่นั้นเองก็ถึงบอกว่ามีแค่นี้เว้ยมันจะคิดอะไรเยอะ
สุดแบบสุดสุดจัดๆเลยแบบ
เออคืออย่างที่บอกว่ามึงจะคิดต้องคิดอะไรเยอะคือถ้าเกิดว่าภาพประกบไฟแล้วมึงโดนอะโอเคมันคืออีกเรื่อง แต่นี่คือมึงเอามันมายี่เกือบยี่สิบศพอะอยู่หลังไฟเราอะแต่คนคุมศพมีอยู่อยู่คนสองคนแล้วที่เหลือมันไปไหนหมดอะถูกปะล่ะแล้วแล้วกลางไฟพุ่งไปไหนหมดทำไมมึงถึงดันไปจนมันเกิดช่องว่างตรงกลางให้มันวิ่งเข้ามาได้อะ เข้าใจป่ะว่ามันมันไม่ได้เกี่ยวกับที่ว่าตอนนี้มันมันมันแก้อะไรมาเว้ยแต่ปัญหาคือตอนนี้คือพวกมึงอ่ะลืมพอยต์ตัวเองที่ต้องเล่นเว้ย ถึงบอกว่ามึงไม่ต้องไปคิดเยอะมึงไม่ต้องคิดอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นเว้ยมึงเล่นเหมือนเดิมมันก็สู้มึงไม่ได้อยู่แล้วมึงจะทำให้ตัวเองเล่นยากทำไม กูยังไม่ได้สั่งให้ดันมึงดันไปทำไม กูแค่ตะโกนว่าเพื่อนโดนเอาไปหลังไฟไอ้เหี้ยแต่เซตชุบมันไปจัดการเอง ไอ้เหี้ยตัวปืนมันก็ได้ยินหมดแล้วมันก็ส่งอยู่
ถามเด้ใครสองคนวิ่งไปดาวเทียมอ่ะ
เออขอถามได้ไหมสี่คนประมาณสี่คน
สองแวนสอง
อ่ะเนี่ยมึงรู้ตัวเองว่าว่าใครวิ่งวิ่งฉีกออกไปไกลขนาดนั้นนะ
ดาวเทียมเลยเหรอ
ตรงตรงหลุมอะหลุมหลุมข้างคุกมึงเห็นหลุมข้างคุกว่าตรงโซนนั้นเลย เออไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ฝั่ง
เห็นคุกป่ะซ้าย
ดาวเทียม
ซ้ายเออไปทางดาวเทียมมาเออ
ดาวต้องบอกงี้ดาวเทียมมีผมไปคนนึงตอนแรก
ผมด้วยพี่
ผมอ่ะผมไปโฉบไปโฉบไก่ซันที่หลังบ้านเขาคือมาชุบเพื่อน เสร็จแล้วผมเห็นปืนเขาคาตีนเพื่อนอยู่
ยิงน่ายิงเพื่อนเราอีกคนหนึ่งด้วยที่อยู่ข้างล่าง
ใช่คือมันมีปืน
มึงเอาในไฟอ่ะนอกไฟมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้เว้ยแค่นั้นแหละ
ปืน สองกระบอก มีปืนสองกระบอกอุ้มอุ้มไอซูกับอุ้มใครไม่รู้
มันไกลมากเลย
พี่เข้าใจพี่เข้าใจคือคือเข้าใจเข้าใจเจตนาพวกมึงเว้ยแต่พี่อย่างที่พี่บอกเว้ยว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมึงต้องกลับมาสู่ภาพแรกก่อนเว้ยว่าเราคุยกันแบบไหนถูกปะสุดท้ายแล้วเพื่อนที่โดนจับออกไปสมมตินะต่อให้เป็นสี่เคสห้าเคสมึงก็เห็นว่ากี่ไฟกี่ไฟแล้วมันก็ทำแบบนี้ แต่รอบเนี้ยกลายว่ามึงมัวแต่วิ่งตามหามันจนพอมันฉีกออกไปไกลมึงก็วิ่งตามมันไปตามไปเพื่อนก็วิ่งตามไปช่วยมึงอีกมันก็เลยเป็นแบบนี้เว้ยพี่เลยบอกว่าถ้าสุดท้ายมึงฆ่ามันทั้งหมดตรงนั้นอะสุดท้ายไอ้ปืนเหี้ยสี่ห้าตัวที่เอาเพื่อนถืออยู่กับมืออะมันจะทำเหี้ยอะไรได้
ตรงนั้นมันเป็นไฟเล็กอ่ะ
เข้าใจปะ
พยายามช่วยเพื่อนให้มาช่วยไฟกลาง
มันแทบจะทำอะไรบุ้งไม่ได้เลยเว้ยเพราะสุดท้ายแล้วไอ้ปืนสี่ตัวเหี้ยทำไงอ่ะคือทำไมจะยิงสู้พวกมึงเหรอไอ้เหี้ยพวกกูเราพวกเรามีปืนทั้งแปดตัวไอ้เหี้ยแปดคนเราจะยิงสู้สี่คนเหี้ยได้ไม่ได้เหรอแล้วพวกมึงจะไหนไหนจะพวกมึงฆ่าไฟในไฟหมดจะเหลือพวกมึงอีกนะไอ้สี่ตัวเหี้ยนั่นจะทำเหี้ยอะไรได้ เข้าใจป่ะมึงต้องมองภาพทีละ step ก่อนว่าอย่าเพิ่งคิดข้าม step พี่บอกว่าเล่นตามที่เราคุยกันไว้มันก็จบแล้ว ไม่ไม่ต้องไปแก้อะไรเยอะกับมันเยอะเลยเว้ยมันมันก็ทำแบบเดิมมันทุกอย่างมันก็ทำเหมือนเดิมเว้ยมันก็วิ่งเข้ามาเหมือนเดิมให้พวกมึงฆ่าง่ายๆแล้วก็มึงก็เอามันมาหลัง fight แค่นี้เลย แต่ก็ไม่เข้าใจว่าเราเราจะไปคิดข้าม step ทำไมในเมื่อมันก็มามอบให้มึงถึงที่ ถึงบอกว่ามึงต้องมีสติก่อนตอนเนี้ยมึงตั้งสติกันก่อน ฟังตามเสียงที่พี่พูดแล้วมึงช่วยเวฟเสียงออกไปเพื่อมึงจะยินกันให้ทั่ว fight ถ้าพี่สั่งดันเดี๋ยวพี่บอก ถึงเวลาพี่ตะโกนบอกอยู่แล้วว่าเฮ้ยเซตชุบเพื่อนโดนเอาไปเฮ้ยเพื่อนโดนเอาไปหลัง fight มันเซตชุบมันรู้อยู่แล้วเพราะเราวางกันไว้แล้วหน้าที่ของมึงคือ fight แล้วเอาศพมันกลับมาถึงเวลาพอพี่ตะโกนบอกไอ้พวกไอ้ว่าว่ามันถอยมาหลัง fight เยอะอะพวกมึงก็ค่อยๆล่นกลับมา หรือจริงมึงก็หน้าหน้ากระดานคาไว้สุดท้ายมันเอาอยู่อยู่แล้วเว้ยมันวิ่งกลับมาชุบมันก็ตายหาหมด แต่ภาพตอนนี้คือมึงวิ่งไกลเกินไปเว้ยมันมันเกิดช่องว่างมันห่างกันเกินไปเว้ยคือเหมือนมึงยืนอยู่ตรงเนี้ยแต่กลุ่มหน้ามึง fight อยู่ตรงรถตรงนู้นอะ แล้วมันมีดูว่างตรงกลางอะ ตอนนี้มันเป็นแบบนี้เว้ย ปัญหาตอนนี้คือมันแค่นี้เลยเว้ยพี่บอกว่ามึงช่วยเล่นตามสั่งเว้ยก็จบแล้ว ไอ้เหี้ยแทนที่มันจะต้องจบง่ายๆมึงอยากเหนื่อยเพิ่มมึงไงมึงไม่อยากให้มันจบรีนี้เหรอมึงจะเอาให้มันยันหลังเที่ยงคืนแล้วมึงต้องมาเหนื่อยต่ออีกเหรอ มึงเน้นๆกันหน่อยดิมึงสงสัยอะไรมึงถามไว้ตอนเนี้ยคือมึงมึงไม่เข้าใจตรงไหนของแผนนะมึงถามเว้ยมึงจะได้เข้าใจเว้ยว่าเฮ้ยตำแหน่งของมึงมึงต้องทำอะไรถ้ามึงไม่รู้อ่ะมึงถาม ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสเลยคือถ้ามึงไม่เข้าใจจริงๆอ่ะมึงถามเว้ยแบบไอพี่ผมต้องทำอะไร อย่างเงี้ยมึงถามได้เว้ยแต่ถ้าตอนเนี้ยคือถ้ามึงจะเล่นคิดกันของใครของมันมันก็จะเป็นแบบนี้ ฟังตามที่สั่งเว้ยสั่งปุ๊บสั่งแบบไหนมึงช่วยต่อบอกต่อๆกันแค่นั้นจบ พอมึงพอมึงตีมันหมดมันก็จบแล้วอ่ะมันมันจะมันจะพูดเหี้ยอะไรกับมึงได้วะ ไอ้เหี้ยภาพเมื่อกี้คือมันก็สู้มึงไม่ได้อยู่แล้วแต่มึงจะทำให้มัน refight กลับมาได้แค่นั้นเอง ที่มันเกิดขึ้นก็คือแค่นี้ เอาว่าตอนเนี้ยรอทองกลับมารอโทนี่กลับมาที่เหลือมึงกลับไปเล่นแบบเรากลับไปเล่นแบบเดิมเล่นปกติที่เราเล่นนั่นแหละไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องคิดข้าม step เดี๋ยวสถานการณ์ต้องแก้อะไรเดี๋ยวพี่ตะโกนบอกแล้วมึงก็เล่นตามแค่นั้นจบ โอเคปะพวกมึงเล่นกันตามเดิมด้วยมีสติหน่อย
แล้วทองอยู่ไหนอะ
ทองน่าจะกลับมาไม่ได้ครับ
ไม่ทองแอบอยู่ข้างพี่
ไม่ทองทองรอทองทองทองรอไฟพี่มันอยู่ใกล้ๆ
ใช่ใช่อยู่ใกล้ๆเลย
กลัวแบบว่ามันกลัวโดนจับตอนเข้ามา
เขาต้องตามมายิงยางเราเราหมดได้
เดี๋ยวตอนนี้คุยก่อนนะ สิ่งที่เราจะทำเนี่ยคือเราจะกลูไปที่ฟามิงโก้ แล้วเราจะพารถ
ถ้าเจอก็ชนถูกไหม
ถ้าเจอก็ชน จงฟังพี่ ถ้าเจอจงจงวางให้วางวางให้มันเคลียร์จงอย่าลืมว่าด้านหลังเราอ่ะมันจะเป็นน้ำฉะนั้นจงวางเกยเกยหน้าไปหน่อยเพราะเดี๋ยวหลังอ่ะเดี๋ยวกายกับไอ้แซมจะจัดการให้โอเคป่ะจงในกรณีถ้าเจอนะ ถ้าเจอนะครับ ถ้าเจอถ้าเจอ เอามานี่มานี่พี่เองมานี่มานี่พี่ถือเองพี่ถือเองก็ได้มา
แบดว่ะพี่
เออเออเดี๋ยวพี่ถือเดี๋ยวพี่ถือเดี๋ยวพี่ถือมานี่
ไปเว้ยโปโลโขดีกะวันนี้
เออเมมๆหน่อยเฮียง่ายๆมึงมึงชนะมันง่ายๆเลย
โปโลโขดีดีอ่ะ
ไม่ยากเลย
อย่าคิดเยอะเพื่อนอย่าคิดเยอะฟังที่พูดฟังที่เราสั่งพอเรามีที่เราเตรียมกันมาเว้ยอย่าคิดเยอะ
เอาจริงเล่นเหมือนเดิมมาเล่นเหมือนเดิมเมื่อกี้มันได้เลยอ่ะ
ถูกมึงเล่นเหมือนเดิมมันก็มันก็สู้มึงไม่ได้อยู่แล้วตอนเนี้ย
ง่ายๆน้องมึงโฟกัสไฟกลางไฟกลางมึงชนะจบเลยเพื่อนรอดหมดไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องตามเหี้ยทั้งนั้นอ่ะมึงเอาไฟกลาง
เดี๋ยว คือเอาง่ายตอนเนี้ยไอ้พวกที่มันโดนเพื่อนโดนจับแยกออกไปทิ้งไกลๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่สั่งในวอลออกไปช่วยเองพวกเองโฟกัสไว้
เสริมเสริมอย่างนี้ดีกว่ากูว่าเสริมอย่างนี้ดีกว่าเว้ยคือไฟกลางเราอะเมื่อกี้เนี่ยที่กูมองว่าที่ที่ที่เราโดนอะ มันคือจังหวะที่ไฟไฟกันปุ๊บใช่ป่ะแล้วแบบมันโดนไม้ระเบิดเว้ยโดนไม้ระเบิดเว้ยแล้วแบบข้างหน้าตายเยอะกันแล้วโดนอุ้มไปเลยเว้ยอันนั้นอะมันคือแบบข้อเสียเราเพราะฉะนั้นระวังตัวเองกันหน่อยพวก
ข้อเสียเราคือเข้าแล้วไม่ออกไงพวกมีดอ่ะง่ายๆเลยเข้าแล้วไม่ออก ก็เข้าก็อย่ายืนยัดอยู่อย่างนั้นอะ
โดนมันมันโดนไม้ระเบิดหัวไปเมื่อกี้เนี่ย
กลุ่มใหญ่มันอยู่แลนแดงนะ
โอเคกูจะอยู่แลนแดงโอเค
ไปดีกว่าไป
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร
ไปรีบพาฟาบิโก้ไปฟาบิโก้โทนี่เจอกันฟาบิโก้โทรบอกทองคนหนึ่งโทรบอกทองคนหนึ่งเจอกันฟาบิโก้เจอกันฟาบิโก้ฟาบิโก้
ไปด้วย
ไปด้วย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 
มีมีมีกูอยู่
ฟาบิโก้ครับพี่จะพาน้องพารถ
เอ้พี่เอ็ดเป็น
กลุ่มใหญ่อยู่แลนแดง
รถใครว่างปะ
กูว่างกูว่างแล้วกูว่างแล้วกูว่างไอ้คุณคุณคุณไอ้กดตังค์เรียบร้อยใช่ป่ะเจอกันฟาบิโก้เร็วฟาบิโก้ฟาบิโก้ไปเลยไปเลยไม่ต้องรอ
คุมให้ผมคุมให้คุมให้
เอากระเป๋าคุมท้ายหน่อย
ไอ้ไอ้ไอ้เฉินบอกบอกคนนี้
ไม่เพื่อน
วอยหน่อยว่าว่าพี่รอดไอ้ว่ากูรอดแล้ว
รู้แล้ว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 มันรู้แล้วมันรู้แล้วมันรู้แล้วมันมันมันรู้แล้วว่าขาดแค่มัน
ตอนเนี้ยมันไม่ดักเลยนะอ้าวรอ
เมื่อกี้ตรงมึงมึงตรงมึงเจอเฮียอะไรกันวะ
ใครพวกกูเหรอ
ตรงเออตรงพวกมึงอะมึงเจออะไรกันวะ
อ๋อกูให้โทนี่มารับที่กังหันลมแล้วกูบอกไอ้โทนี่ว่าให้หนีไปเลยเพราะว่ามันเอาง่ายคือจะช่วยเพื่อนไอ้ช่วยเพื่อนสองเคสอะไปเจอ จี ดี บี ยิงติดผิดไม่ต้องลง
ไม่เป็นไรมึงกดตังค์ก่อนเพื่อนจะพารถใช่ไหม
กูไม่มีรถกูไม่มีรถกูไม่มีรถรอเดี๋ยวกูโดน
อ๋อไม่มีรถใช่ไหม
ไม่ผิดระวัง
รถขึ้นขึ้นรถกูดิไม่มีรถขึ้นรถกูดิ
ตามแลนระวังมันไป
เดี๋ยวเราเอาไปนั่งรถคนอื่นเพื่อน
ที่เบิกรถนะ
กดตังค์แล้วเจอกันข้างนอกไปเร็วเดี๋ยวมึงนั่งรถคนอื่นเพื่อนไม่งั้นเดี๋ยวกูต้องแวะจอดมึงเดี๋ยวมาเสียจังหวะเดี๋ยวเดี๋ยวกลายว่ามึงจะโดนมึงจะโดนจับ
ตรงห่อศพด้วยอย่าลืมเอ้ยตรงห่อศพด้วย
มึงนั่งใครเพื่อนตอนแรกมึงนั่งนั่งใคร
กูนั่งไงมัดกูนั่งไงมัด
อ่ามึงถามมัดเลยถามมัด
พี่มัดกำลังมาพี่